ภายในงาน SX 2024 นะคะ ก็ได้มีการรวบรวมวิทยากรมากกว่า 600 รายจากทั่วโลกเลยนะคะ มาร่วมกันแชร์มุมมองความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ของคนที่ลงมือทำจริงเกี่ยวกับความยั่งยืนค่ะ เพื่อเป็นต้นแบบในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืนที่ทุกคนสามารถลงมือทำเองได้ค่ะ ซึ่งวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญกว่า 600 รายทั่วโลกนี้นะคะ เป็นเครือข่ายธุรกิจยั่งยืน จากทั้งบริษัทและก็องค์กรชั้นนำของไทยและต่างประเทศกว่า 270 แห่ง ซึ่งครอบคลุมความยั่งยืนในทุกมิติเลยค่ะ ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ ทั้งธุรกิจขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หลากหลาย sector เลยมารวมกันอยู่ในงานนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีภาคของการเงินส่วนบุคคลรวมไปถึงสุขภาพ การใช้ชีวิตในแบบยั่งยืนที่ทุกคนสามารถลงมือทำได้แบบง่าย ๆ ค่ะ
ต้อง go green มากขึ้นคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมว่าเอ๊ะเราปล่อย carbon footprint เท่าไหร่
เราไม่จำเป็นที่ต้องซื้อต้องใช้ต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้ไหมนะครับ พลังมดอย่างพวกเราเนี่ยจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกและสิ่งแวดล้อมได้ครับ
หรือแม้แต่ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์ววชิระเมธี น้ำท่วมเพราะป่าหายโลกร้อนโลกรวน เราแก้ได้ด้วยการเพิ่มต้นไม้ให้กับโลกและการบวชป่า นอกจากนี้ก็ยังมีการประกาศรางวัลในหลายกิจกรรมเลยค่ะ เช่นการประกวด 10 ภาพเล่าเรื่องจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 แล้ว ภาพถ่ายสามารถสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของโลกและสังคมได้เป็นอย่างดี
จริงๆ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าความยั่งยืนอาจจะหมายถึงการที่เราปรับตัวให้อยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ภายในงาน SX 2024 นะคะ ชั้น G เนี่ยก็จะมีโซนที่เรียกว่า SX Idea Lab นะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดการทำเวิร์กช็อปให้ความรู้นะคะ เราจะเปลี่ยนของเหลือใช้ยังไงให้กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีสำหรับงาน SX 2024 ค่ะ